สถานีรถไฟกันตัง สุดสถานีรถไฟฝั่งอันดามัน สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หก นับถึงตอนนี้ก็อายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีแล้วนะ อดีตเคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและการขนส่งที่สำคัญของจังหวัดตรัง ตัวอาคารสถานีเป็นสถาปัตยกรรมแบบบ้านขนมปังขิง ที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกสมัยวิกตอเรีย เป็นลวดลายฉลุสวยงาม ภายตัวอาคารมีการทาสีเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดตัดด้วยสีน้ำตาลสวยลงตัวมาก ใครที่มาเที่ยวจังหวัดตรังไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟหรือมาด้วยรถส่วนตัว ต่างก็ต้องพากันมาแวะถ่ายรูปกันที่สถานีรถไฟกันตังกันทั้งนั้น ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดตรังเลยนะที่เราไม่ควรพลาด ด้านข้างสถานีก็ยังมีพระพุทธรูปให้เรากราบสักการะ และก็ยังมีจุดถ่ายรูปคู่กับน้องพยูนด้วย ใครที่มาเที่ยวจังหวัดตรัง ก็อย่าลืมแวะมาแชะรูปสวยๆกันที่สถานีกันตังกันนะ จากที่เราลงรถไฟสามารถเดินเล่นได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ยังไงก็มานั่งรถไฟเล่นมาเที่ยวสถานีกันตังกันนะ